กุ๊บกิ๊บยืนรอรับน้องเป่าเป่าทั้งน้ำตาแต่ชาวเน็ตหลุดโฟกัสทักกันรัวๆวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน66ทางด้านกุ๊บกิบสุมนทิพชีและีิทัศภาคชีไปส่งลูกสาวคนโตน้องเป่าเป่าเข้ากิจกรรมเข้าค่ายโดยมีการนอนค้างที่โรงเรียนหนึ่งคืนล่าสุดวันนี้วันที่สองมิถุนายน66กุ๊บกิบโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอดจีจีกับกิฟต์สิบห้เผยโมเมนต์ไปรับน้องเป่าเป่าพร้อมข้อความบอกว่าดอกจันแย่ไห b เ b บี้อีสแบดูสภาพตอนกลับมาสิหน้าเอ็นดูยุงกัดตากับตื่นตีสี่นอนคนแรกนางบอกสนุกมากอีกแม่ยืนรอรับก็ร้องไห้โตขึ้นอีกนิดละลูกภูมิใจนะคะเครื่องหมายสี im, ่เหลี่ยมเจเป่าบางพลีท่ามกลางที่พี่แฟนคลับเอนดูน้องเป่าเป่า,ปาจำนวนมาก ทักเรื่องยุงกัดตากันรัวๆเลย